สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกับมายอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่เจ๊เพ็ญรถบ้านนะคะ ศูนย์รวมรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ แล้ววันนี้นะคะมายมีรถระดับผู้บริหารนะคะ หรือว่าใครที่ต้องการรถแบบ SUV นะคะ 7 ที่นั่งเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัว Fortuner นะคะ legender นะคะ ปี 2021 นะคะ ตัว 2.8 นะคะ คันนี้นะคะ เป็นตัว Sigma 4 ด้วยนะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ได้สีขาวมุกแจ่มๆ แบบนี้มาเลย วิ่งมาแค่ 88,000 โลเท่านั้นนะคะ มาจัดตัวนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูโชว์รูมป้ายแดงนะคะ มายขอให้มาดูรถคันนี้ที่เจ๊เพ็ญรถบ้านเราก่อน มาเดี๋ยวมาดูตัวรถตั้งแต่ด้านหน้านะคะ จนรอบคันกันเลยนะคะวันนี้เราจะจัดกันไปยาวๆกันเลยมาดูด้านหน้ากันก่อน สิ่งที่แบบเห็นได้ชัดเจนและเด่นมากๆเลยก็คือตัวโลโก้เนาะของ โตโยต้านะคะที่บ่งบอกถึงรุ่นของ Fortuner ตรงนี้นะคะ สวยดุดันมากๆเลยนะคะ จะเป็นตัวสีตัวหนังสือสีดำเนาะตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวมุกนะคะ กระจังหน้านะคะ เท่โฉบเฉี่ยวนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะที่โคตรโฉบเฉี่ยวเลยนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะก็เหมือนแบบกรีดอายไลเนอร์ยาวๆช่วงอย่างนี้เลยนะ ไฟหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่มีไฟ LED มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ไฟตัดหมอกนะคะ มาให้คู่หน้าแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ด้านหน้านะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ 2 จุดด้วย ที่ต้องสังเกตจุดๆนี้เลยค่ะ นี่ที่จุดเด่นนะคะ ไม่เหมือนตัวอื่นนะ นี่เลย ตัวนี้จะมีกล้องนะคะ หน้ารถนะคะ ด้านหน้าให้มอง 360 องศานะคะ ได้รอบคันกันเลย กระจังหน้าสีดำพลาสติกนะคะ เท่ๆ บอกเลยว่ามือสองนะคะ โคตรคุ้มเลยนะคะมาดูกันนะคะ คันนี้เป็นแม็กเดิมนะคะ จากโรงงานแล้วก็มาเปลี่ยนยางมิชลินให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ วิ่งกันยาวๆกันไปเลยนะคะ เป็นแม็กขอบ 18 นะคะ โอ้โห ขับเคลื่อนกันยาวๆกันไปเลยนะคะสำหรับตัว Fortuner คันนี้เนาะก็จะมีบันไดข้างมาให้นะคะ มาดูส่วนกระจกมองข้างนิดนึง จะเป็นพลาสติกสีดำเนาะแล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านข้างให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญนี่ด้านล่างตรงนี้นะคะ มีกล้องนะคะ มองรอบคัน 360 องศาให้ตรงนี้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นกุญแจแบบ keyless นะคะ คันนี้ไมค์ก็แถมอันนี้ไปด้วยนะปอกลายไม้ให้ด้วยนะคะอ่ะมาดูกันนิดนึง ภายในนะคะหรูหราหมาหอนไปเลยนะคะคันนี้ข้างนอกสีขาวข้างในนะคะ เป็นโทนสี two-tone เนาะสีดำตัดกับสีขาวนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม push start เนาะ พวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอนะคะ เป็นแบบ touchscreen นี่เบาะเป็นเบาะหนังเนาะปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะ two-tone ด้วยนะคะ ขาวดำนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวด้านหน้านะมีช่องแอร์ให้ 4 ช่องกันไปเลยนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ paddle shift ตรงนี้ด้วยนะคะ สามารถปรับ ความเร่งความเร็วเราได้เลยนะคะ แล้วก็ระบบ Airbag คู่ ABS เนาะคันนี้นะคะ หน้าจอแบบทัชสกรีนนะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะค่ะวิ่งน้อยมาก ไมล์แท้นะไปเช็คศูนย์ได้เลย 88,000 โลนะคะ เพิ่งมาขายเมื่อวานนี้นะคะ นี่นะคะจะเป็น ตรงคอนโซลตรงกลางเนาะจะเป็นแบบลายไม้สีดำเนาะก็จะดูไม่แบบไม่แก่เกินนะคะ ดูแบบโอ้โหแบบCEO ใช้อะว่างั้นง่ายๆเนาะเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะ ไฟท้ายเป็นไง โอ้โหโฉบเฉี่ยวนะคะขนตายาวมาถึงด้านท้ายของน้องกันเลย ด้านหลังนะคะ เป็นไฟเบรกด้านท้ายเนาะลืมบอกว่าคันนี้เป็นสี two-tone เนาะข้างบนหลังคาเป็นสีดำสี black เนาะตัวรถจะเป็นสีขาวนะคะ ด้านหลังก็จะมีโลโก้ Fortuner แบบนี้สีดำตัดกับตัวรถสีขาวคือมันแบบสมบูรณ์มากๆ คันนี้เป็นเครื่อง 2.8 นะคะ นี่จะมีสัญลักษณ์ 2.8 ตัว Legender แบบนี้มาให้นะคะ ไฟท้ายโฉบเฉี่ยวนะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์หลังให้ถึง 4 จุดกันไปเลยนะคะ แล้วก็กล้องหลังมีให้อีก 1 จุด โอ้โห มีกล้องกี่ตัวเนี่ย คือไม่ต้องห่วงเลยระบบความปลอดภัยนะ ก็คือเหมือนซื้อ กล้องวงจรปิดนะ ให้กับรถเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมา นี่ลูกเล่นเราอยู่นี้จุดพีคมันอยู่นี้ มาดูกันว่าเราจะเตะโดนไหม นี่เสร็จแล้วได้ยินเสียงตีดปุ๊บเราก็ถอยมานะคะก็จะเปิดเอง แต่ถามว่าระบบปกติของเจ้า Fortuner มันก็จะมีตัวนี้ปุ่มนี้กดให้กดอยู่แล้ว มาดูสภาพห้องเครื่องด้านหน้ากันนิดนึงนะคะ เป็นห้องเครื่องเดิมๆเลยนะคะ จากโรงงานจากป้ายแดง อันนี้ย้ำนะไม่ย้ำว่าลูกค้าใช้งานมือเดียวเท่านั้นนะคะ ออกจากป้ายแดงแล้วก็ขายเลยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะลูกค้ามีความจำเป็นที่ต้องขายแล้วต้องไม่ ปิดไว้เป็นความลับ คานด้านหน้าคานเดิมนะคะ คันนี้ไม่เคยผ่านอุบัติเหตุใด ๆ เลยนะคะ ชนพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะคะ เป็นลูกค้าเอาง่ายๆ เป็นเพื่อนกับ เจ๊เพ็ญเองนะคะอันนี้บอกตามตรงนะคะเดี๋ยวเรามาดูแผ่นเพจกันนิดนึง แผ่นเพจนะคะ ยังอยู่ครบไม่ชำรุดนะคะ แล้วก็น็อตนะคะไม่ขยับเลย สนใจนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ ทักไมค์มาได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อไมค์เบอร์นี้ก็ได้นะคะ 095-326-4615 นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวแอบบอกราคาก่อนแล้วกันเนาะ ราคาหน้าร้านนะคะ ปกตินะคะ ตั้งอยู่ที่ 1,490,000 บาทนะคะ แต่ถ้าใครมาผ่านคลิปนี้นะคะ เอาราคาดีเดียวนี้ไปเลยนะคะ 1,350,000 บาทเท่านั้น เป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือว่าเป็นพนักงานนะคะสลิปเงินเดือนเนาะสามารถทักมาปรึกษามาได้นะคะ ก็เงินเดือนตั้งแต่ประมาณ 25,000 ขึ้นไปนะคะ มีกู้ร่วมหรือมีอะไรก็สามารถทักมาคุยกันได้นะคะ เบื้องต้นเนาะหรือว่าเป็นข้าราชการเนาะอยากออกรถนะคะ รุ่นนี้นะคะ หรือว่า ใครที่มีรถอยู่แล้วอยากมาตี turn เนาะเป็นรถที่แบบขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ เรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์นะคะ มือสองทุกชนิดเลยนะคะ อยู่ที่บ้านโป่งราชบุรีนะคะ ก็สนใจก็ติดต่อมาได้เลยที่ contact ด้านล่างนี้เลยนะคะ ฝากน้องไว้ด้วยนะคะ นี่ค่าตัวผ่อนวันละไม่ถึง1,000 บาทนะ เอาบอกแค่นี้แล้วกัน <laughs> ฝากไว้ด้วยนะคะ